รู้สึกว่ามันก็ดีมองเพลินหูเพลินตา คนต่างชาติมาเยอะทุกประเทศน่ะเขาจะมาชมรถไฟวิ่ง
ทันทีที่ได้ยินเสียงสัญญาณเตือนนะคะ เหล่าพ่อค้าแม่ค้าจะหุบร่ม พับเก็บผ้าใบกันแดด บางส่วนยกตะกร้าผัก ดึงแผงค้าเข้าร้าน เพื่อหลบรถไฟที่กำลังจะมาค่ะ ความตื่นเต้นความลุ้นระทึกและความหวาดเสียวขณะรถไฟแล่นผ่านกลางตลาดที่มีเพียงแห่งเดียวในโลกนี้นะคะ ก็เป็นเสน่ห์ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก ให้เดินทางมาที่แห่งนี้ เพื่อที่จะได้สัมผัสด้วยตนเองค่ะ
ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะ <laughs> ไม่ค่อยซื้อนะคะ <laughs> เพราะมันเป็นพวกกับข้าวนักท่องเที่ยวส่วนมากก็จะซื้อแต่พวกน้ำดื่ม
ไปเที่ยวเมืองไทยกันเถอะดีกว่าเยอะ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 